ครับ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับประจำเดือนมีนาคมนะครับก็เราทำการสำรวจในช่วงของปลายเดือน เดือนเดือนเดือนกุมภาพันธ์นะครับคาบเกี่ยวกับต้นเดือน มีนาคมนะครับเพราะฉะนั้นเราสำรวจตามพื้นที่ประมาณ สองพันสองร้อยสามสิบสี่ ตัวอย่างนะครับก็กระจายแยกตามภูมิภาคนะครับ โดยในเดือนมีนาคมนะครับก็จะมีปัจจัยบวกอยู่หลายตัวนะครับอย่างเช่นตัวแรกนะครับก็คือราคาพืชผลทางการเกษตรเนี่ยยังคงทรงตัวอยู่ในระดับที่สูงอยู่นะครับทำให้กำลังซื้อเนี่ย ในภาคการเกษตรปรับตัวดีขึ้นอันที่สองนะครับก็คือเรื่องของนโยบายของรัฐบาลที่ยังคงตรึงราคาน้ำมันดีเซลให้เกินให้ไม่เกินสามสิบบาทต่อลิตรอยู่นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของกนง.นะครับที่ มีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ อัตราดอกเบี้ยปรับเพิ่มขึ้นนะครับมาอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเพราะทางกนง.เนี่ยต้องการที่จะ ควบคุมนะครับเรื่องของราคาเงินเฟ้อนะครับ ให้ไม่สูงเกินไปนะครับปัจจัยต่อมานะครับก็คือเรื่องของภาวะการค้าระหว่างประเทศนะครับเรื่องของการส่งออกนะครับที่ยังมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยหก ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับขยายตัวร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่การนำเข้าก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับอยู่ที่ร้อยละ สิบแปดจุดหก ยังไงก็ตามนะครับจะก็ยังทำให้ในเดือน ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับดุลการค้าก็ยังคงเกินดุลอยู่ประมาณ สองพันสามสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ อันต่อมาปัจจัยบวกนะครับก็คือ เซ็ต Index ในเดือนมีนาคมก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเก้าจุดห้าเจ็ด จุดนะครับและที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเงินบาทเนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับก็ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับ สามสิบ ต้นๆนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบจุดสาม นะครับในเดือน มีนาคมนะครับสะท้อนให้เห็นว่าเงินตราต่างประเทศนั้นก็ไหลเข้ามาโดยสุทธินะครับ ปัจจัยลบในเดือนนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับแล้วก็แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในประเทศ และก็ต่างประเทศนะครับแล้วก็ปัญหาน้ำท่วมในภาคใต้นะครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่เป็นปัจจัยลบที่บั่นทอน ดัชนีความเชื่อมั่นของเดือนมีนาคมนะครับ ปัจจัยลบที่มีผลต่อ ความเชื่อมั่นต่อมาก็คือเรื่องของราคาน้ำมันนะครับขายปลีกที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับโดยน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า และ เก้าสิบเอ็ด ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ด และ หนึ่งจุดหนึ่ง บาทต่อลิตรนะครับส่วนทางด้านของน้ำมันดีเซลเองก็ยังคงทรงตัวอยู่นะครับที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า บาทนะครับตามนโยบายการตรึงราคาน้ำมันดีเซลของรัฐบาลนะครับ ต่อมาปัจจัยลบก็คือผู้บริโภคยังคงมีความกังวลเกี่ยวกับค่าครองชีพนะครับที่ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับขณะที่รายได้เองก็ ไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นตามค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นนะครับปัจจัยลบอันต่อมาก็คือเรื่องของผู้บริโภคเนี่ยมีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ทางด้านการเมืองในอนาคตนะครับ ซึ่งได้ส่งผลความวิตกกังวลกับ ประชาชนโดยส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เรื่องของความกังวลสถานการณ์ความไม่แน่นอนของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกก็ยังคงเป็นปัญหาสำคัญที่เป็นตัวบั่นทอนปัจจัยลบอยู่นะครับ ซึ่งจากปัจจัยบวกและปัจจัยลบนะครับดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเกี่ยวกับเศรษฐกิจและโอกาสหางานทำและรายได้ในอนาคตนะครับจะเห็นได้ว่าในเดือนมีนาคมนั้นมีการปรับตัวลดลงในทุกตัวนะครับจากเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยในเดือนมีนาคมนั้นเศรษฐกิจโดยรวมอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับปรับตัวลดลง จาก เจ็ดสิบสองจุดสอง นะครับแล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับความเชื่อมั่นในโอกาสในการหางานทำนะครับปรับตัวลดลงอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก นะครับ แล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับรายได้ในอนาคตอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดแปด นะครับส่งผลให้ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค ใน ปัจจุบันนะครับก็คือในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่จุดหก และก็ในอนาคตอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดสาม นะครับส่งผลให้ความเชื่อมั่นผู้บริโภคโดยรวมนะครับในเดือนมีนาคมอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดแปด นะครับปรับตัวลดลง ในจากเดือนกุมภาพันธ์ที่อยู่ที่ แปดสิบจุดเก้า ครับ ต่อมานะครับเมื่อเราทำการแยกนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราทำการแยกดัชนีความเชื่อมั่นออกมาเป็นรายภูมิภาคนะครับเราจะเห็นได้ว่าดัชนีความเชื่อมั่นรายภูมิภาคโดยกรุงเทพและปริมณฑลในเดือน มีนาคมนะครับก็ปรับตัวลดลงนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดห้า นะครับปรับตัวลดลงจากกุมภาพันธ์เนี่ยประมาณหนึ่งจุดนะครับ ส่วนของภาคเหนือนะครับภาคเหนือก็ปรับตัวลดลงเช่นกันนะครับโดยในเดือนมีนาคมอยู่ที่ แปดสิบสามจุดสอง นะครับปรับตัวลดลงอยู่ที่ โดยประมาณก็คือ ศูนย์จุดแปด จุดนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ปรับตัวลดลงเช่นกันนะครับปรับตัวลดลงจากเดือนที่แล้วเนี่ยที่มาอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดแปด นะครับโดยปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหก นะครับจุดภาคกลางเช่นเดียวกันครับปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหก จุดนะครับทำให้ดัชนีเดือนมีนาคมอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ด ส่วนภาคใต้นะครับปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะนะครับจาก เก้าสิบห้าจุดหนึ่ง ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับในเดือนมีนาคมเนี่ยปรับตัวลดลงอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดหก จุดนะครับปรับตัวลดลงถึง สองจุดห้า จุดโดยสาเหตุหลักมาจากเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ ภาคตะวันออกนะครับก็ปรับตัวลดลง หนึ่งจุดสาม จุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของผลการสำรวจภาวะการใช้จ่ายของผู้บริโภคในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับเราจะพบว่าในเดือนมีนาคมเนี่ย ดัชนีความเหมาะสมในการซื้อรถยนต์คันใหม่อยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดห้า นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเดือนกุมภาพันธ์ที่ เก้าสิบเก้าจุดสี่ นะครับดัชนีความเหมาะสมในการซื้อบ้านใหม่ปรับตัวลดลงนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสาม นะครับจากเดือนกุมภาพันธ์ที่อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับเนื่องจากสถานการณ์ ความไม่สบายใจในหลายเรื่องนะครับแล้วก็ดัชนีความเหมาะสมในการใช้จ่ายในการท่องเที่ยวก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะครับในเดือนมีนาคมอยู่ที่ เก้าสิบ สิบหกจุดเก้า เกิดจากสถานการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงของเดือนมีนาคมนะครับที่ผ่านมา แล้วก็ดัชนีความเหมาะสมในการทำธุรกิจนะครับในเดือนมีนาคมอยู่ที่ แปดสิบหกจุดศูนย์ ก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเป็นผลการสำรวจภาวะ ทางด้านสังคมในเดือนมีนาคมนะครับปี ห้าสี่ เราจะพบว่าดัชนีความสุขนะครับในเดือนมีนาคมนั้นปรับตัวลดลงอยู่ที่ แปดสิบสองจุดสอง นะครับจากสถานการณ์ภัยธรรมชาติเป็นเป็นสำคัญนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็ยังอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหกจุดศูนย์ นะครับก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะครับส่วนค่าครองชีพเองก็ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับมาอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดแปด นะครับแล้วก็ในอนาคตก็ยังคงอยู่ยังคงอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ ก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะครับปัญหายาเสพติดนะครับก็ปรับตัวลดลงนะครับอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับแล้วก็ในอนาคตอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่ง นะครับปัญหาทางด้านการคอร์รัปชันนะครับก็ ในเดือนมีนาคมเนี่ยก็ ความคิดเห็นก็ ดัชนีปรับตัวลดลงนะครับอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์ แล้วก็ในอนาคตก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะครับส่วนสถานการณ์ทางด้านการเมืองนะครับดัชนีก็ปรับตัวลดลงนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม แล้วก็ในอนาคตอยู่ที่ หกสิบแปดจุดเจ็ด นะครับก็ทั้งหมดเป็น เรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคประจำเดือนมีนาคมครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์วัชระครับ <coughs> วันนี้ผมผมขอขั้นนิดเดียวนะเพราะว่า ก่อนที่ ดรธนวัฒน์จะคุยต่อไปนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยเมื่อเช้านี้มีการประชุมของท่านประธานและรองประธานใหม่สิบเจ็ดท่านนะที่ที่ที่หอตอนเมื่อเช้าตั้งแต่แปดโมงเช้าเนี่ย เอ่อก็จริงๆแล้วก็คุยเรื่องของการบริหารงานของคณะกรรมการใหม่ที่จะเกิดขึ้นในสองปีข้างหน้าเนี่ยนะ แต่สิ่งที่ที่ เราคุยกันมากก็คือเรื่องของของ เรื่องของน้ำท่วมในในภาคใต้นี่แล้วก็ มีการช่วยเหลืออย่างไรกับภาคใต้เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเรา ก็บังเอิญท่านรองประธานสุรินทร์เข้ามาประชุมด้วยนะก็เล่าให้ฟังบอกว่า ผลกระทบทั้งสิบจังหวัดเนี่ยนะ ส่วนใหญ่นี่ข้อสำคัญในโรงงานปาล์มน้ำมันนี่ประมาณสิบโรงงานนี่ก็เสียหายมากพอสมควรนะครับแล้วก็บ่อเลี้ยงกุ้งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บ่อนี่ ก็ถูกน้ำท่วมเสียหาย โดยเฉพาะบ่อเลี้ยงกุ้งเนี่ยบ่อหนึ่งประมาณหนึ่งล้านบาทเนี่ยถ้าเขาจะฟื้นฟูขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบ่อละอีกห้าแสนบาทขึ้นมา เราคิดว่าอีกสี่เดือนข้างหน้าเนี่ย จากภาคใต้นี่คงไม่มีกุ้งที่เลี้ยงไว้เนี่ยส่งเข้ามากรุงเทพนะครับ น้อยลงมากนะแล้วอีกอีกข้อสำคัญอันหนึ่งคือเรื่องของการขนส่งต้นทุนการขนส่งเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเส้นทางถูกตัดขาด แล้วยังเชื่อมกันไม่ได้ในกรุงเทพเนี่ยก็ต้องอ้อมไปไปทางอันดามันเพื่อขนสินค้าเข้ากรุงเทพนะครับ อันนี้คือคือโดยสังเกตนิดหน่อยนะครับการที่จะเกิดขึ้นที่ท่านรองประธานสุรินทร์เข้ามาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยทันทีที่เราได้ข่าวเนี่ย ทางหอการค้าได้มอบหมายให้คุณสุรินทร์ รองประธานหอเนี่ยฮะได้เอาเงินไปช่วยเหลือสามแสนบาทนะครับโดยกระจายไปสู่หกจังหวัด จังหวัดละห้าหมื่นบาทเนี่ยได้แก่ชุมพร นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีพัทลุงกระบี่และตรังนะครับ เพื่อเอาไปนำซื้อของโดยเฉพาะอาหาร และสิ่งของจำเป็นที่ช่วยเหลือประชาชนนะในช่วงแรกนะครับณวันนี้ที่ที่ประชุมของของของ เมื่อเช้านี้นะครับก็ พวกเราก็ร่วมกันบริจาคนะครับอีกสามแสนบาทนะครับที่จะให้ รีบเพราะคุณ สุรินทร์บอกว่าที่เขาต้องการมากสุดขณะนี้คือจริงๆนอกจากอาหารนะอาหารนี่ต้องการมากนะครับคือเรื่องของเวชภัณฑ์นะครับอย่างเช่นยาแก้ ยาแก้แพ้ยาธาตุ ยาแก้น้ำ กัดเท้ายาแก้ปวดลดไข้เป็นต้นเนี่ยนี่ก็เป็นก็ต้องการมากนะเพราะฉะนั้นทางนี้ <coughs> เราได้ขอให้ทางทางกรมสรรเนี่ย ไปเจรจากับสมาคมยาเนี่ยให้เขาหาเวชภัณฑ์ต่างๆที่เขาต้องการเนี่ย ให้รีบจัดมาให้นะครับแล้วก็สมาคมเจ้าของเรือเดี๋ยวคุณภูมินเนี่ยก็ได้จะจัดเรือเพื่อจะนำลงไปเพราะถนนมันขาดนะก็จะเอาไปทางเรือเนี่ยส่งไปให้ทัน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 ทีเนี่ยก็นี่คือสิ่งที่เมื่อเช้าเราคุยกันนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย เราได้บริจาคยังเพิ่มอีกนะบริจาคเมื่อกี้เห็นเข้ามานี่จะมีรถส่งส่งของเข้ามาเนี่ยที่จอดอยู่ข้างล่างเนี่ยมาจากเล็กตะซอยป่ะเล็กตะซอยใช่ไหม จะมีของเอ่อสินค้าที่ที่สมาชิกของหอเนี่ยส่งมาเพื่อจะส่งไปภาคใต้นะฮะจะมีน้ำ มีน้ำน้ำดื่มก็จะส่งเข้ามาที่นี่ก็ส่งลงไปภาคใต้ผมคิดว่าตอนนี้ขนส่งไปทางทางรถไม่ได้ก็ทางภูมินก็จะเอาสมาคมเรือเนี่ยก็จะเอาเรือขนส่งลงไปให้ให้ให้เร็วที่สุดที่เร็วได้อันนี้ก็มาตรการเร่งด่วนที่เราทำเมื่อเช้านี้ก็เพียงแต่บอกให้ทราบว่า เราทำอะไรไปบ้างนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเดี๋ยวอาจารย์ธรรมะคงบอกว่าผลกระทบเราในเรื่องของภาคใต้นี่เป็นมากไงผมผมผ่านให้ดรเลยครับ